ขออนุญาตครับ
อ่าฮะ
คือ มาใหม่ครับ
อืม
สงสัยว่าเนี่ยช่วงนี้จะใกล้เข้าพรรษากับ
อือฮึ
วันอาสาฬหะครับ
อ่า
ไม่ทราบว่าที่วัดนี่ ปฏิบัติกันอย่างไร แล้วก็ อย่าง สาวก
อ่า
ปุถุชนธรรมดาเนี่ยต้องควรปฏิบัติอย่างไร อย่าง
อ่า
ที่ วัดทางอื่นก็จะมีเวียนเทียนอะไรเนี่ย ผมไม่ทราบว่ามันจะถูกต้องไหม
อ่า
อันนี้คือข้อแรกครับ
อ่า อ่า
ข้อสองยังสงสัยที่ว่าไปเจอว่า มนุษย์เนี่ยสงสัยอะไรมีหกสิบสองแบบมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋ออ๋อ
ผมก็พยายามศึกษาก็ยังไม่เจอครับ
อ๋ออ๋อ
เพิ่งมาใหม่ครับ ขอบคุณครับ
มนุษย์หกสิบสองแบบหมายถึงความเห็น คนเรามีมีความเห็นหกสิบสองแบบ หกสิบสองแบบเนี่ยมันมาจาก เหตุต่างๆกัน นะ เหตุต่างๆกันหลายอย่างอย่างเช่นคนหนึ่งเป็น เคยเป็นเทวดาเพิ่งตายมาแล้วก็ นะ มาปรารภความเพียรเกิดมาเป็นมนุษย์มาปรารภความเพียรย้อนไปดูอดีตได้เห็นตัวเองเคยเป็นเทวดาแล้วเพิ่งตายมาแต่เทวดาอีกคนเนี่ยยังอยู่ ก็มาบัญญัติทิฏฐิว่าอัตตาบางเที่ยงอัตตาบางอย่างไม่เที่ยง ทั้งที่ถ้าเป็นความเป็นอัตตาแล้วเนี่ยไม่เที่ยงทั้งหมดนะ แต่เพราะญาณหยั่งรู้เขาสุดได้แค่นั้น นะเขาก็เลยมาพยากรณ์แค่นั้นมาบัญญัติมาเกิดทิฏฐิความเห็นอยู่แค่นั้นอย่างเนี้ย นั้น ก็จะมีความเห็นของมนุษย์เนี่ยที่หลากหลาย ตัวเองมีความสามารถอะไรได้แค่ไหนก็มันบัญญัติแบบนั้น หรือมีทิฏฐิแบบไหนดังนั้นทิฏฐิ ทั้งหมดของคนในโลกเนี่ย พระศาสดาเห็นหมด มีหกสิบสองแบบ แต่สิ่งที่ เราควรจะสนใจคือ ทิฏฐิแบบไหนก็ตามพระศาสดาบอกว่ามันมีขึ้นเพราะ มันมีอุปทานในขันธ์ห้า มีขึ้นเพราะการเข้าใจผิดในผัสสะหรือสัมผัส เพราะคิดว่าผัสสะเป็นเรา พระองค์จึงเรียกว่าเป็นผู้มีผัสสะปะเลโตมีผัสสะบังหน้าเข้าใจผิดในผัสสะหรือสัมผัส ดังนั้นจะเป็นความเห็นแบบไหนก็ตาม มันเป็นทิฏฐุปาทานอุปทานในความเห็นทั้งสิ้น ซึ่งเราต้องละต้องทิ้ง เพราะทุกความเห็นเป็นการสร้างการเกิด ทำให้การเกิดยังมีอยู่ถ้าการเกิดมีการตายมี ถามว่าทำไมพระเจ้าต้องการให้ปล่อยความเห็นปล่อยวางความเห็นละทิ้งความเห็น เพราะว่ามันเป็นภพ มันเป็นการสร้างการเกิด ทำไมเกิดไม่ดีเหรอไม่ดีเพราะว่าชรามรณะมันตามมา ถ้าเกิดแล้วมันไม่มีชรามรณะก็เอาสิไปเกิดกัน แต่พระองค์ก็ดูระบบการเกิดทั่วโลกธาตุตายหมด พรหมตาย เทวดาตาย พรหมกายิกาอายุหนึ่งกับอาภัสสระอายุสองกับ นะ สุภกินหะอายุสี่กับเวหปละอายุห้าร้อยกับ เทวดาอากาสาอายุสองหมื่นกับ นะวิญญาณัญจายตนะสี่หมื่นกับอากินจัญญายตนะหกหมื่นกับ ตายหมด นะ ไม่มีอะไรที่ได้การเกิดแล้วไม่ตาย แต่พอเวลาตายแล้วทุกข์ไหมล่ะทุกข์ มีใครอยากตายไม่อยากตายมีใครอยากเจ็บป่วยไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วย นะวิ่งหายากินกันเพราะไม่อยากเจ็บ ใช่ไหมแต่ต้องได้ พระองค์จึงให้เราเห็นความทุกข์จากการที่ได้เกิดมาแล้ว มันเจอทุกข์อะไรบ้าง ดังนั้นอยากได้การเกิดอีกไหมต้องไม่อยากได้ นะ ไม่อยากได้เพราะอะไรต้องรู้รู้เหตุผล นะ ดังนั้นจึงเราจึงมาจบกันที่ตรงนี้ว่า ทิฏฐิหกสิบสองพระองค์เนี่ย บัญญัติมาเพื่อให้เป็น อาวุธ แก่สาวกในการที่จะไปปราบทิฏฐิแบบต่างๆ คนนี้มีทิฏฐิแบบนี้ จะปราบ วาทะอันเป็นข้าศึกได้อย่างไร นะ แต่ทั้งหมดนั้นถูกขมวดลงที่ความเข้าใจผิดในผัสสะหรือสัมผัส หรือการมีอุปทานในขันธ์ห้า ถ้าเข้าใจปล่อยวางได้ทิฏฐิหกสิบสอง หายไป หมดไป นะ ทีนี้ในวันอาสาฬหะหรือเข้าพรรษาเนี่ยเราทำอะไรบ้างเราก็ทำตามปกติเนี่ย เพราะการเกี่ยวข้องกับสมณะเนี่ย พระองค์บอกว่าต้องได้ยินได้ฟังธรรม นะ ต้องมาได้ฟังธรรมะอย่างอื่น ไม่ใช่สาระเท่าไหร่ เพราะการเป็นผู้ได้สดับ จะทำให้ทรงจำได้จะทำให้ใคร่ครวญธรรมะได้ ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ไล่ลำดับไปคนนี้จะบรรลุธรรมได้ นั่นคือสำเร็จผลของการเกี่ยวข้องกับสมณะละ สำเร็จผลของการเข้ามา สู่ธรรมวินัยนี้ละ นะ เราจึงมีการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นหลัก เรามา มานอกจากทำบุญถวายทานแล้วเพื่อการละความตระหนี่เป็นมลทินแล้วเนี่ยนะ เราก็ควรจะมา ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ และก็ได้มาสดับในคำตถาคต พอแล้วแค่นี้ กลับไปก็สมบูรณ์ละ ในการมาการไปของเราเราจะมาจะไปที่ไหนเนี่ยพระองค์บอกต้องประกอบด้วยเหตุผลนะ ไม่ใช่เราไปโน่นมานี่แล้วไม่มีเหตุผลเราควรจะ ประกอบด้วยเหตุผล นะ การเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรม ทรงจำธรรมนั้นไว้ ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เห็นไหม เราจะได้การรู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอนขึ้นมาทันทีเลย นะ เราก็จะทำแค่นี้ง่ายๆ เนี่ยถ้าจะว่าเป็นพิธีก็คือพิธีแค่นี้ พิธีในการ ถวายทาน นะในการ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ในการมาได้สดับในคำของตถาคต นะ อ่าแล้วก็มีการปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตา ก็คือการถกกันในคำของตถาคต เราก็จะไม่เอาคำคนอื่นมาถกเพราะเราไม่ไม่ได้ศรัทธาคำคนอื่นเราศรัทธาคำของ สัมมาสัมพุทธะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยถาม คนเนี่ยเออเธอชอบใจธรรมะของใครล่ะใครพูดแล้วเธอชอบสนใจธรรมะใคร วันนี้เราสนใจคำพูดของใคร ของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ซึ่งท่านบอกท่านคนเดียวเท่านั้นที่พูดไม่พลาดเป็นสัจจะตลอดกาล อากาลิโก คำพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกันกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูด แล้วท่านก็บอกสาวกของท่านน่ะทำไม่ได้หรอกนะ ท่านทำได้คนเดียว นะ อ่า ส่วนคนอื่นที่นอกธรรมวินัยของท่านจะพูดอย่างไรก็เรื่องของเขา นะ เมื่อเราศรัทธาในตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ เราก็มาถกกันในคำของพระองค์ ว่าพระองค์เคยพูดอย่างเงี้ยสุขขินทรีย์ทุกขินทรีย์อุเปกขินทรีย์เนี่ยพระองค์หมายถึงอะไร นะพระองค์จัดกลุ่มทำยังไงสัตตานังพระองค์พูดเนี่ยมันคืออะไรนะอ่า เราก็จะได้รู้สังโยชน์มันคืออะไรพระองค์บอกสังโยชน์คือฉันทราคะ สิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์คือขันธ์ห้า นะแล้วขันธ์ห้าคืออะไรนะเราก็ไล่มารู้จัก มาเรียนรู้ สิ่งที่พระองค์เคยพูดเอาไว้ซึ่งพระองค์ก็บอกว่า ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดา ของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา เราก็ได้เคารพพระศาสดาตลอด นะได้เกี่ยวข้องกับพระองค์ในธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วใช่ไหม นี่ก็คือพิธีกรรมก็จะมีเท่านี้แหละไม่มีอะไรนะเป็นพิธีกรรมที่ประกอบด้วยประโยชน์ การมาประชุมกันของคนเนี่ย พระศาสดาให้ทำกิจสองอย่างคือหนึ่งนั่งนิ่งอย่างอริยะ เราก็ได้ทำไปแล้วนะสองกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว ใช่ไหม ดังนั้นก็มีการนั่งนิ่งมีการกล่าวธรรมะ นี่ก็คือพิธีของพระพุทธเจ้านะอพอเข้าใจเนาะ พระศาสดาบอกว่า